Rufus boy, let me love boy, I just know. Rufus boy, let me love boy, I just know. Rufus boy, let me love boy.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ค่ะก็อยู่กับ Channel Gina JJ กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิว กล้องตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นกล้องโพลารอยด์ นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยรีวิวกล้องนะคะ ก็จะอธิบายก่อนว่าทำไมถึงรีวิวกล้องตัวนี้นะคะ เพราะว่า หน้าหลายคลิปที่ผ่านมานะคะ จีได้ไปอัดคลิปตรงนู้นนะคะ แล้วจีก็วางกล้องไว้บนนู้นนะคะ ซึ่งมีคนเห็นกล้องแล้วมีคนบอกว่าให้จีรีวิวกล้องให้ดูหน่อยก็จีจะบอกว่าข้อหนึ่งจีไม่ใช่ professional เรื่องกล้องนะคะ แล้วก็ จีอาจจะอธิบายไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ ก็ข้อ2กล้องนี้อาจจะดำหน่อยเพราะว่ากล้องนี้มันค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะ มันก็เลยอาจจะมีอาการดำๆนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ ก็มารีวิวก่อนคือนี่นะคะจะเป็นตัวกล้องนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือกดออกมาอย่างนี้เลนส์ก็จะเปิดออกนะ นี่คือปิด อันนี้เป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ไอ้ตรง ที่ห้อยเนี่ยมันจะมากับเชือกนะคะ แต่ว่าเชือกที่คล้องมือแต่ว่าจี ไปหาซื้อเชือกอย่างนี้มาคล้องคอ จะน่ารักกว่านิดหน่อยก็เลยซื้อมาใส่นะคะ ก็อันนี้เป็นรูปมินนี่เมาส์นะ ก็ตรงนี้เป็นแบตอันนี้เป็นที่เอาไว้มองเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นที่ไว้แบบเวลาแบบส่องอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นที่ใส่ฟิล์มนะคะ แล้วนี่ก็เป็นข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ฟิล์มมันออกมา อันนี้ก็เป็นแฟลชนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นโหมดต่างๆ ก็จีก็ไปหาสติกเกอร์มาแปะนิดหน่อย เนาะ ก็รีวิวตัวกล้องคร่าวๆไปแล้วนะคะ ก็แบตนะคะจะเป็นขนาด A นะคะ อันนี้จีซื้อ อันนี้จีเอาของ Panasonic มานะคะ เป็นขนาด AA นะคะ นี่นะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะนี่เขียนว่าขนาด AA นะ นี้ซึ่งจีขอบอกข้อเสียก่อนนะคะว่าอันนี้นะคะมันไม่ได้ใช้ที่ชาร์จนะคะ มันต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็ สำหรับใครที่สามารถซื้อแบตเตอรี่มาได้ก็ซื้อนะ โอเค ข้างล่างนะคะก็มาทำการแกะแบตนะคะ นี่ แล้วมันก็จะบอกนะคะว่าอันไหนต้องใส่ด้านไหนนะคะ ก็นี่ข้างในก็จะบอกไว้นะ ว่าอันนี้ต้องใส่ด้านบวกลบ อันนี้ต้องใส่ด้านลบบวกอะไรอย่างนี้นะ นี่นะคะ นี่ไฟก็จะขึ้นประมาณนี้แปลว่ากล้องใช้ได้แล้ว โอเคขณะที่ปิดกล้องยังเป็นแบบรูปแบบเกี่ยวกับ Alice in Wonderland เลยคือจีแบบไม่รู้ว่าจีบ้าหรืออะไรนะคะ ก็วิธีการจับเขาก็จะจับประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ คือกล้องมันก็เล็กนะ อันนี้จีซื้อประมาณ เท่าไหร่จะไม่รู้ตอนที่มันชื่อกำลังออกใหม่ๆเลยอะ่ะ ก็โอเคนะ ก็อันนี้เป็นของ Fujifilm นะคะ ถ้าจีไม่ได้บอกไปเนาะ นี่นะคะเป็นของ Fujifilm นะคะ เป็นรุ่น Insta Mini 8 นะ สมมติว่าถ้าฟิล์มเราหมดนะ จีก็ ไปซื้อฟิล์มมานะคะ ถ้าฟิล์มหมดนะคะ เราก็ไปซื้อฟิล์มอย่างนี้มาก็ได้เป็นธรรมดานะคะ ธรรมดานี่ก็สามารถข้างล่างก็จะสามารถเขียนได้ หรือว่าเราจะไปซื้อที่มันเป็นลวดลายก็ได้นะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ว่าจีเป็นคนที่อยู่ค่อนข้างที่จะ basic นิดหน่อย ก็เลยซื้อแบบนี้มา อันนี้ประมาณ 500 นะคะ มี 20 ฟิล์มนะคะ ซึ่งโพลารอยด์นี้จีก็ซื้อมานานแล้วนะ แต่ว่า นี่เราแกะมาแบบนี้ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็ประมาณนี้ นี่ก็จะมีรอยแกะข้างบน นี่ก็แกะมาเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ พยายามอย่าให้ฟิล์มมันโดนแสงนะคะ ตอนแรกๆ โอเคนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็เปิดตรงนี้ ออกมา แค่นั้นแล้วก็ ใส่เข้าไป ประมาณนี้ แล้วก็ปิด ตอนนี้ ตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นสีเหลืองๆนะ ส่องตรงนี้นะคะ แล้วก็กดถ่ายตรงนี้นะ ฟิล์มก็จะขึ้นมาข้างบน ซึ่งนี้นะคะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะ อันนี้แค่เป็นการเปิด ที่แพ็กเกจฟิล์มมันออกมานะ ก็จีไม่อยากให้มันใช้แฟลชนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันเข้าเป็นแสงๆตรงนี้ มันจะบอกว่าโหมดไหนดีที่สุดนะ ซึ่ง เราก็จะลองทำตามมันสักหนึ่งฟิล์ม ก็เขาบอกว่าทำอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราไม่ทำเพราะว่าเราจะปล่อยให้มัน นี่เองนะคะ ก็คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะ นี่รูปออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ยังไม่ เสร็จเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ โอเคแล้ว โอเคนะคะ ก่อนที่จีจะไปนะคะ จีอาจจะบอกข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือว่าไม่ตรงประเด็นอะไรประมาณนี้นิดหน่อยนะคะ ก็ต้องขอประทานโทษเรื่องพวกนั้นกันก่อนเลยนะคะ ถ้าจีตอบข้อมูลไม่ครบถ้วน อะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็สามารถหากล้องโพลารอยด์ได้นะคะ ที่ร้านพวกกล้องทั่วไปนะคะ กล้องจีเริ่มพังนะคะ ก็ไม่ต้องมาสนใจเพราะมันเริ่มเก่าแล้ว เรื่องราคาเนี่ยจีขอบอกว่าประมาณพันกว่าๆอัพนะคะ ไม่ใช่พันถ้วนนะประมาณ 2-3 พันอัพประมาณนี้ แต่ตอนนี้อาจจะลดราคาแล้วนะคะ เพราะว่าจีก็ซื้อค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็จีก็จำราคาเก่าของมันมา ก็ แล้วระหว่างที่ทุกคนบอกว่าอยากให้จีรีวิวกล้องนี้กล้องที่ถ่ายอยู่นี่คือกล้อง Canon EOS M10 จีก็อยากรีวิวให้นะแต่ว่าจีไม่มีกล้องไหนจะถ่ายแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ให้ channel Gina JJ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้จีน่าด้วยนะก็วันนี้จีขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Go get punched for the love club. For the love club. I joined the club and it's all on. There.